สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2559 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สำนักงานศาลจังหวัดหนองบัวลำภู โดยท่านณัฐปกรณ์ พิทยปัญญาธรรม ร่วมกับสำนักงานที่ดินจังหวัด ได้จัดโครงการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ในชุมชน เฉลิมพระเกียรติ ขออนุญาตอ่านจักนิดหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสฉลองราชสมบัติครบ 70 ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหา 2559 อยู่ที่บ้านหนองเหมือดแอ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์กะสืบเนื่องจากที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้มีกรณีพิพาทกันในหมู่เครือญาติ เป็นเวลาเนิ่นนานมาประมาณ 10 กว่าปีได้แล้ว เป็นกรณีพิพาทเรื่องที่ดิน ฟ้องกันไป ฟ้องกันมา เป็นทั้งโจทก์ เป็นทั้งจำเลย ก็เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ บางคดีก็จบไปแล้ว แต่ว่าบางคดีกำลังสิมีแนวโน้มว่าสิก่อเกิดปัญหาลุกลามไปในภายภาคหน้า ท่านหัวหน้าผู้พิพากษา ท่านณัฐปกรณ์ ท่านก็มีนโยบาย เรื่องที่สิสร้างความปรองดองสมานฉันท์ขึ้นในชุมชน อันไหนที่มันสิพอคุยพูดคุยกันได้ในฐานะพี่น้อง ในฐานะเครือญาติ ท่านก็จะชี้ ท่านก็จะให้มันเกิดขึ้น สร้างความรู้สึกที่ดีๆ ให้มีต่อกัน ก็ปรากฏว่าในการจัดโครงการในมื้อนี้มีชาวบ้านเข้าร่วมประมาณเกือบ 200 คน มีทั้งคู่พิพาท คู่กรณี ทั้งสองฝ่าย เป็นคิดว่าในจังหวัดหนองบัวลำภู ผมถือว่าเป็นครั้งเดียวและก็ครั้งแรก และแต่สิมีครั้งต่อไปที่ท่านระดับหัวหน้าผู้พิพากษาศาลได้เหยียบแผ่นดินโนนสัง ได้ลงมาเผชิญสืบ ได้ลงมาดูแล มาเบิ่งสภาพ กรณีที่ดินที่พิพาทกัน ก็นับว่าเป็นบุญของคนอำเภอโนนสัง ที่ผมอยู่อำเภอโนนสังอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นบุญของคนโนนสัง ในฐานะตัวแทนคนโนนสังนี่ต้องขอขอบคุณท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนำ ท่านที่ดินจังหวัด ท่านผู้กำกับ ท่านผู้การจังหวัดหนองบัวลำภู รวมถึงส่วนราชการทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายปกครองอำเภอโนนสัง ท่าน ป.อาวุโส หลายๆ ภาคส่วนมื้อนี้ได้มองเห็นความสำคัญ และก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ นอกจากนั้นแล้วท่านหัวหน้าผู้พิพากษาศาล ท่านก็มีการจัดบรรยาย แบ่งปันองค์ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องการปรองดองเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกัน บางคดีบ่จำเป็นต้อง ไปสืบที่ศาลก็ได้ บางคดีก็สามารถที่จบในการไกล่เกลี่ยท่านเอานำ แนวทางการไกล่เกลี่ย ก่อนสิเข้าไปสู่ การสืบพยาน การสืบพยานท่านให้ความรู้ว่าสืบตอนใดก็ได้บ่ยากแต่ว่าการไกล่เกลี่ยนี่มันเป็นการ ประนีประนอม การประนีประนอมนี่ เวลาศาลตัดสินเพิ่น ก็ให้ความรู้ว่าการประนีประนอมทำย่อมกันก็ เป็นการตัดสินตามความยินยอมของทั้งสองฝ่าย บ่มีผู้ได้บ่มีผู้เสียเสมอกันวินวินชนะทั้งสองฝ่ายบ่มีผู้แพ้ขออภัยบ่มีผู้ชนะ ชนะกันทั้งคู่พิพาทเรื่องเล่าวต่างๆที่พิพาทกันมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ซึ่งบรรยากาศ สุดท้ายที่อยู่บน สำนักงานเทศบาลหนองเรือเนี่ย ก็ โอ้เป็นเห็นผมเห็นบรรยากาศแล้วผมตื้นตันใจ ผมดีใจนำชาวบ้านบ้านหนองเหมือดแอบ้านหนองเรือ หมู่ต่างๆเนี่ยแหละหมู่11หมู่14ก็หมู่ใดเนี่ยผมจำบ่ได้เนาะ ที่เห็นเพิ่นบรรยากาศเว้าจากันแล้วดีใจนำครับ แล้วท่านหัวหน้าผู้พิพากษาเพิ่นก็ยังบอกอีกว่าเพิ่นสิได้มีโอกาสมากินส้มตำเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิต้องได้มาอีกแน่นอน ซึ่งโครงการนี้นะครับ ถ้าสำเร็จผมผู้หนึ่งในฐานะผู้ประนอม ก็โอ้ก็ดีใจหลาย ก็เป็นผู้หนึ่งที่ผู้ประนอมเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมีโอกาสเพิ่นสิกลับมาทำพิธีถ้า กรณีที่ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมา ผูกคอต่อแขนทำพิธีบายศรีสู่ขวัญพุ่นเนี่ย สิเฮ็ดให้เป็น ต้นแบบ ในการไกล่เกลี่ยในการประนีประนอมยอมความกัน นี่แหละครับ โอกาสจังซี่หายากเต็มที่และก็มื้อนี้ที่สำคัญ ที่ผ่านมาทำดีเพื่อพ่อให้เฮาเฮ็ดหยังแน่ ท่านก็ได้เว้าความ ที่ท่านมีโอกาสได้ถวายความดีเฮ็ดความดีเพื่อพ่อแล้วก็นำมาแบ่งปันถ่ายทอด ให้ประชาชนคนตำบลหนองเรือคนโนนสัง และก็ภาคส่วนต่างๆได้รับรู้รับทราบ ภูมิใจครับบอกตรงๆบ่มีดอก ที่เป็นเพิ่นเป็นตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ลงมา ทำงานลงมาคลุกคลีกับชาวบ้านลงมาเบิ่ง ปัญหา ลงมาเบิ่งสภาพพื้นที่กรณีพิพาทกัน ดีใจครับ ในโอกาสนี้ก็ฝากขอบคุณ ท่านหัวหน้าผู้พิพากษา ศาลจังหวัดหนองบัวลำภูท่านณัฐปกรณ์ พิชยปัญญาธรรมท่านที่ดินจังหวัด สำนักงาน จังหวัดหนองบัวลำภู ท่านปานทองนะครับ ขอบคุณเป็นหลายๆ กันในฐานะผมเป็นผู้ประนอมก็คิดว่าคดีนี้ก็มีความท้าทาย แต่ว่าผมคาดว่าผมเห็นบรรยากาศแล้วก็สำเร็จไปเกินครึ่งแล้วล่ะครับ เหลืออีกอยู่นิดเดียว อดทนเอา บ่เป็นหยัง เฮาพิพาทกันมาเป็นเวลาเป็น 10 ปีแล้วล่ะ ก็คิดว่าในเวลาอันใกล้นี่ก็น่าสิได้มีข่าวดี ส่วนข่าวดีสิจั่งใดเนี่ย ผมสิแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ในนามตัวแทนของท่านหัวหน้าผู้พิพากษาศาลจังหวัดหนองบัวลำภูก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนทุกองค์กรที่ให้ความร่วมมือด้วยดี ก็หวังว่าโอกาสหน้า ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งศาลเพิ่นสิได้มีโอกาสได้ไปบรรยายแบ่งปันความรู้ในการประนีประนอมไกล่เกลี่ยต่อไป ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ